สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ น้องฟัมมี่แฟมิลี่แก๊งจะจะมานำเสนอ
มีอะไรบ้างครับ
กล้วยกล้วยทอดกับกล้วยฉาบ
ครับ
อืมอร่อย ถูกหลักอนามัย
สะอาดไหมลูก
สะอาด ถูกหลักอนามัย
ครับ
อืม
ที่สำคัญคือ
แล้วที่สำคัญคือ
ราคาแพงไหม
ราคาไม่แพง แค่ถุงละยี่สิบบาท
และ อ๋อ แล้ววันนี้มีพิเศษไหมลูก
มีพิเศษ
คือยังไงนะ
คือ
ยี่สิบท่านแรก
ยี่สิบท่านแรก
ครับและยี่สิบท่านแรกนี้ขายยังไง สามถุง
สามถุงห้าสิบบาท
เท่านั้น
เท่านั้น
เอาแล้วถ้าสนใจทำยังไงบ้างลูก
ถ้าสนใจ โทรเบอร์ในลิงก์ด้านล่างได้ได้เลยนะครับ
ครับผม
น้องฟัมมี่ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ ไว้เจอเสียงพวกผมนะคะ สวัสดีครับ ปิดไปเลย
ดีกว่าเสาหนัก